The Boys Season 5 ครับกำลังที่จะเข้าแล้วในเร็วๆนี้ และก็คาดว่าน่าจะเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วนั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้ครับเรียกว่าจะมาเจาะลึกถึงทฤษฎีต่างๆ ที่คนเนี่ยกำลังให้ความสนใจกันอย่างมากๆครับกับตัวอย่างที่มันเพิ่งจะออกมาครับ แล้วก็ในรอบนี้ฮะมีในส่วนของแซมดีนที่เล่น Supernatural มาเข้าด้วยนั่นเอง ส่วนที่เหลือเนี่ยจะมีทฤษฎีอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนั่นเองครับทฤษฎีเกี่ยวกับตัว Homelander ก่อนเลยครับ เนื่องจากว่าที่เราเห็นกันอยู่นะตอนนี้เป็นตัวอย่าง Homelander เนี่ยเหมือนกับว่ากำลังต่อยคำถามใครครับ ดังนั้นเนี่ยไอตอนนี้เป็นทฤษฎีนะที่ผมได้ไปรวบรวมมาให้งั้นเดี๋ยวขอเข้าเลยนะ ทฤษฎีที่ 1 ครับ Homelander กำลังต่อยประชาชนธรรมดาครับ อยู่ในที่แบบเปิดโล่งกว้าง และสามารถฆ่าคนได้ขนาดนั้น ดังนั้นก็เลยหมายความว่า Homelander เนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจแล้วว่าใครจะเป็นอะไรยังไงคือตัวเองเป็นเทพเจ้าครับ คือจะทำอะไรก็ได้ พวกเองเนี่ยมันเป็นแค่ของเล่นในแนวนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของทฤษฎีต่อมาเนี่ย Homelander ต่อยเจ้าหน้าที่รัฐ หรืออาจจะเป็นคนบางคนที่กำลังจะมาขัดขวาง หรืออาจจะมาป้องกันในแนวนี้ครับบางอย่างสักอย่างครับ ดังนั้น Homelander เนี่ยก็เลยแบบ อย่ามายุ่งกับพระเจ้าก็เลยจัดการนั่นเองครับ